สวัสดีสมาชิก yimyoonchannel ค่ะ วันนี้เรามารีวิวกับพัดลมเนี่ยพัดลมของ xiaomi แต่เขาลงคำว่า smartmi สั่งมาลองดูเพราะเขาบอกว่าสามารถที่จะ control ในมือถือได้ อยากลองวิวัฒนาการของ xiaomi เราลองกันดูนะ เปิดกล่องพร้อมๆกัน อะไรเนี่ยอ่ะชิ้นแรกก่อน ได้เป็นสายไฟกระถางแล้วก็น็อต อันที่สองตรงนี้ อ่ะ น่าจะเป็นตัวแปลงเครื่องมอเตอร์พัดลม ต่อมาชิ้นนี้ก็คือ ตัวมอเตอร์ลมเขาเรียกอะไรนะเนี่ยพัดลมแล้วไอตัวใบพัดใช่ไหม เอาตัวนี้ ตัวนี้หนักตัวนี้ก็คือฐาน แล้วก็คู่มือ โอเคทั้งกล่องมีแค่นี้ โอเคส่วนที่เราเก็บมาทั้งกล่องนะคะก็มีมาอยู่อย่างนี้จะมาให้ดู เนี่ยมีมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีมาหกชิ้นตามนี้เดี๋ยวเราจะต่อกัน เฮ้ย ปลั๊กเขาให้ปลั๊กแบบนี้มาเลย ไม่ต้องไปเชื่อมอะไรอย่างอื่นเลยอ่ะสองขาเสียบใช้ได้เลยเนี่ยปลั๊กสองขา ไม่รู้อะไรก็แกะแกะแกะไปก่อน แกะแกะแกะ อ่านข้อมูลเถอะ เรามาประกอบตามกันเนาะ อืมอัจฉริยะมาก คู่มือภาษาจีนไม่เป็นไร แต่คนไทยก็คือเราเก่งนะ เขาบอกนี่คืออันที่หนึ่งปั๊บ ก่อนอื่นนะ เอาอันที่หนึ่งใส่อันที่สอง อ๋อ ตรงเนี้ยมีตูดว่ากลมๆใหญ่ๆกับไอ้กลมๆเล็กๆมันแมทช์กับไอ้ตัวนี้เอา ตัวเนี้ยเบ้าเนี้ยเราจับ สองตัวเนี้ยเสียบลงไปกัน อ๋อเสียบเสร็จเขาก็ ให้ล็อกอ่ะ ไม่ว่าตรงฐานตรงตูดเนี่ยตรงตูดเนี่ยตูดเนี่ยเห็นไหมใช่ไหมเนี่ยเราต้องมีตัวล็อก อ๋อที่เขาให้น็อตมานี่ไง ซื้อบือจริงๆเลยเรา ซื้อบือซื้อบือแต่น็อต ระวังนะตรงนี้เพิ่งน็อตตัวเล็กๆตัวหนึ่งด้วยอะตรงเนี้ยระวังหล่น ไขให้แน่น อู้ ไขตรงนี้ค่ะไขไขให้แน่น เออไขแน่นในอนาคตต้องมาไขไขไขคิดว่าแน่นแล้ว โอเค วางไว้ ตัวพัดลมตรงนี้ เขาบอกว่าให้หมุน จากพัดลมมาเข้าหาเรา เอาคำว่า smartmi เนี่ย ตั้งนะคะตั้งอย่างนี้แล้วหมุนเข้าหาเรา แล้วก็ หมุน หมุนหมุนไงหมุนไง นี่ นี่ คือหมุนออกแรงทำไมไม่รู้ แบบเดียวเบาๆคือเอามือจับตรงเนี้ย จับตรงนี้ไว้แล้วก็เอามือจับด้านนี้ไว้อย่าให้ให้เกินด้านนี้นะคะจับตรงนี้ไว้แล้วหมุนแค่ไม่อย่างเงี้ยเสร็จแล้ว ใบพัดจะอยู่ด้านในนะคะ นี่ ใบพัด มีกี่ใบพัดล่ะ ใบพัดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบพัด นะคะต่อมาเราก็คือเอาตัวเนี้ยเอาตะแกรงเนี่ยนะคะตะแกรงด้านหลังใส่เข้าไปก่อน แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยค่ะที่มันมี หมุนนะคะก็คือ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะ ตรงไหนดี นี่ หมุนมาด้านขวาคือปลดให้มันหลวมคือ unlock อะค่ะคลายล็อกหมุนมาด้านซ้ายก็คือล็อก เราเอาตะแกรงการใส่เนี่ย การใส่เนี่ยมันไม่ใช่ใส่แบบนี้หรอกตรงนี้เห็นไหมมันมีเดือย มันมีร่องร่องลงไปค่ะแล้วตรงนี้ก็มีเดือยตัวเนี้ยเราต้องเอาเดือยเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ก่อน เราจะมาใส่แบบมั่วๆไม่ได้นะของเขามี หลักการนะ สังเกตเดือยไอเนี้ยสองอันตรงเนี้ยค่ะมันจะใกล้กันส่วนตรงนี้มันจะห่างๆตรงเนี้ยก็จะใกล้กันสองร่องดังนั้นต้องเอาสองร่องใกล้กันตรงเนี้ยไว้ด้านบน โห นี่ใช่ไหม โอ้โห ถูกปุ๊บใส่เข้าไปดังฟรอบใส่เข้าไปเลยจากนั้นเราก็เอา ตัวเนี้ยนะคะหมุน ที่กี้บอกหมุนไปด้านขวาคือล็อกเอ้ยคลายล็อกดังนั้นเราจะล็อกเราต้องหมุนไปด้านซ้าย ให้มันล็อก โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แล้วเราก็เอาใบพัด ใบพัดเห็นไหม ตรงนี้จะมีเดือยออกมานะคะเดือยตัวผู้ตรงนี้ร่องตัวเมียตรงนี้มีร่อง ก็เหมือนเดิม โอ้โหง่ายมาก จากนั้นก็เอาตัวเนี้ยค่ะล็อกแต่ตัวเนี้ยมัน มันต่างกับตัวข้างในนะตัวข้างในหมุนขวาคลายล็อกหมุนซ้ายล็อกใช่ไหมตัวนี้คือหมุนขวาคลายล็อกหมุนซ้ายล็อกมันต้องสลับกันถ้าเกิดมันไม่สลับกันเวลาพัดลมพัดลมมันจะหมุนน่ะมันจะตีแล้วมันก็จะหลุดออกมาดังนั้นก็คือก็ต้องสลับขั้วกัน มนุษย์นี่มันฉลาดเนอะมีการคิดค้นอ่ะไม่ใช่หมุนให้พัดลมหมุน หมุนให้มันล็อกตึงๆมือนะคะ ตึงๆมือ โอเค ถ้าไม่ตึงมือหรือหลวมไปเนี่ยเวลาพัดๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุด จากนั้นไอ้ที่เราได้ยินเสียงกระขาเนี่ยน้องมะเหมี่ยวกรน มะเหมี่ยวหนูไม่ต้องทำ sound effect ลูก คนเขาจะดูการประกอบลูก หนูเอฟเฟกต์มาเนี่ยเขาตกใจหมดเลย นั่นไง นั่นไง เราก็ใส่เข้าไป เอาว่าไอ้ตัวเนี่ยใหญ่ๆกลมๆตรงนี้ต้องอยู่ตรงด้านล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไขน็อตตัวนี้นะคะ วิธีใส่เราก็ใส่ครอบตรงนี้ไปก่อนหลวมๆนะคะ แล้วเราก็หมุนป๊อก หมุนเบาๆตรงนี้หมุนกลับมา ใส่แกร็บเข้าไปเลยไม่ได้ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะมี น็อต เราเอาน็อตเนี่ยค่ะไขข้างล่างเพื่อเป็นการล็อก ล็อกเขา แค่นั้นเอง แค่ตึงๆมือพอนะคะ อย่าอย่าอย่าแรงมากเดี๋ยวเกียวหวาน ใส่จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะ เราจะมาลองเสียบไฟดู มาดูที่เปิดกันที่เปิดอยู่ด้านบนตรงเนี้ย กดหนึ่งที โอ้หนังติดเปิด มีไฟด้วยสองอัน มี Wi-Fi ด้วย เปิดสามกด กด นี่นี่ได้ยินเสียงไหม นี่คือเสียงเบอร์สี่ เสียงของเบอร์หนึ่ง เงียบมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเชื่อมต่อ Wi-Fi กัน มาถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้าง เขาก็มี ตัวเนี้ย คิว อาร์ code ให้เราสแกนโค้ดเนี่ยเขามี คิว อาร์ code ให้เราสแกนนะ เดี๋ยวเราสแกนดูเขาให้โหลดแอปพลิเคชัน Homey อ่ะ เราโหลดไว้แล้วนะคะ กด Open แล้วก็ sign in นะคะ เขาให้เราลงทะเบียน เราก็ต้องสมัครลงทะเบียนเขาก่อน กดจากนั้นก็ไปที่อีเมลเพื่อไปยืนยัน อ่ะ พอเรา access เขาเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้เราตั้ง password เราก็ตั้ง password ก่อน มาถึงอยู่ดีมันก็ขึ้นไปนี่เลย คือเราเปิดเครื่องไว้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็กด แล้วเขาก็บอกว่าให้เรากดตามรูปเนี่ย ตามรูป เดี๋ยวเราจะไปกดที่ พัดลม สังเกตนะคะว่าเรา on on off พร้อมกันเนี่ย เนี่ย on off พร้อมกันปุ๊บมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ย ติ๊ดติ๊ดติ๊ด แปลว่าติดแล้วเขาบอกให้ next แล้วก็ให้ใส่ password ของ อ่าเราเตอร์ Wi-Fi เรา เขาก็จะขึ้นอ่า ตัวชื่อของ Wi-Fi เรา แล้วก็ใส่ password ก็ให้เขา connect กันอยู่ ลองดูว่าเป็นยังไง ตัวนี้คือเป็นชิ้นแรกที่แบบสั่งมาเพราะว่าอยากทำห้องเป็น smart home เดี๋ยวต่อต่อไปคลิปถ้าเกิดว่ายุ่นมีสั่งอะไรอย่างอื่นเป็น smart home ได้อะตอนนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ว่าจะใช้ gateway แบบไหนดี เพราะเห็นมันมีสามเวอร์ชัน เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนี้ไหม อ่า พอเสร็จแล้วก็เขาก็ให้เรา select ว่าห้องนี้เป็นห้องอะไร เราก็ select เลย แล้วก็ตั้งชื่อห้องเลยนะคะ เฮ้ย ตั้งชื่อภาษาไทยได้ด้วยอะ add เข้าไปแล้ว device เขาเรียกว่าเป็น fan fan ก็คือพัดลม แล้วก็ next ได้แล้ว add ก็ let go start อันแรกเลยอันเนี้ย ก็ให้ agree เฮ้ย เจ๋งอะเราสามารถมาสั่งเซตในมือถือได้เลยอะเดี๋ยวจะสั่งลองปิดสิ ได้ยินไหมปิด ปิดแล้วนะคะ สั่ง turn on เนี่ยเนี่ยจะกด turn on อยากให้เห็นจังเลยอะกด turn on นะ ดู เฮ้ย มีเลเวลพัดลมว่า standard natural level ด้วย ลองกด level level สาม มีไฟด้วยเหรอ อ๋อ นี่คือไฟด้านหลัง แล้วเรามีการแบบให้ล็อกเด็กได้ด้วย มีชายล็อกด้วย Set successful อ๋อ เปิด คือถ้าเกิดชายล็อกเนี่ยก็คือว่าเล่นได้เฉพาะในแอป ก็คือเด็กๆมาเนี่ยไปกดเปิดพัดลมนี้เองไม่ได้ แต่อยากให้มันแบบหยุดเฉยๆทำไงอะ ไม่สายได้ไหม อ๋อ นี่ไงไม่สายได้ ทำมุมองศา เก้าสิบ ใช่ไหม เก้าสิบคืออะไร อ๋อ เซตคือ เก้าสิบ ก็คือแค่ตรงนี้ เก้าสิบ ตะกี้เรา หนึ่งร้อยยี่สิบ คือความกว้างของการปัดพัดลม นี่เราเซตอยู่ที่ เก้าสิบ เราเซต หกสิบ สามสิบ สามสิบ แค่ไหนเนี่ย แค่นี้เอง ปัดไปปัดมา แล้วถ้าเกิด off ปุ๊บ อ่า อยู่กับที่ ทำได้แล้ว เราสามารถทำได้จากแอปพลิเคชันตรงนี้ ตอนนี้ก็ถือว่ายุ่นมารีวิวพัดลมเสี่ยวมี่ตัวนี้ให้ได้นะคะ แล้วยังไง แต่ว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันมีคือ ไม่ต้องเสียบไฟก็ได้ แต่ว่ายังไม่รู้ทำยังไงเลย ลองดูไหม ขอลอง ขอลอง แต่ที่เราเสียบไฟสักครู่ละ ขอลองนะ จะดึงปลั๊กไฟออกดูว่าไฟมันจะมาหรือเปล่า พอออกแล้วนะปลั๊กไฟออกแล้ว ไฟออกแล้ว เฮ้ย มันใช้ได้จริงอะ ไฟดับมันใช้ได้อะเอ้า หมุนสิ ปะโถ อัตโตเด้โอ้โหเด้โอ้โหเด้เงินไงโอ้โหเด้ อย่างนี้ก็ไฟดับมันใช้ได้ เจ๋งอะชอบแล้ว จะเป็น I love xiaomi อยู่แล้วล่ะ อ่ะ โอเค วันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ กับพัดลมเสี่ยวมี่ที่สามารถ control จากมือถือได้ แล้วก็ ไร้สายก็ได้ยกไปไหนก็ได้ ยุ่นรีวิวตั้งแต่แกะกล่องจนประกอบจนใช้ได้ ถ้าเกิดยังไงชอบใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วยังไงติดตามกันนะคะใน yimyoonchannel ถ้าเกิดยังไงถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เลย แล้วคลิปหน้าอาจจะเกี่ยวกับ smart home ของ Xiaomi อันอื่น แล้วเจอกัน บ๊ายบาย Love you เสี่ยวมี่